ตอบคำถามวีซ่าวันที่ 22 ธันวาคม หัวข้อนี้ก็คือออฟจะมาตอบคำถามวีซ่าทั้ง คนไทยที่อยากจะไปต่างประเทศ หรือว่าคนต่างประเทศที่อยากจะมาไทยหรืออื่นๆนะครับ ก็สามารถถามที่วิดีโอนี้ได้เลยออฟก็จะมาตอบคำถามเฉพาะคนที่ถามในวิดีโอนี้ แต่ว่าอันไหนที่ออฟตอบได้ก็จะตอบนะ ถ้าตอบไม่ได้ก็ขอกลับไปทำการบ้านก่อน ก็คือเรามาเริ่มกันเลย คำถามแรกนี่สั้นมากแต่ว่า ตอบยาว ขอชื่อโรงแรมกักตัวหน่อยค่ะ ครับ เราก็มีนะ เดี๋ยวเราลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอก็คือ จริงๆทุกสถานทูตน่ะตอนนี้เขามีบอกหมดนะ อันนี้ก็ของที่มิวนิกประเทศเยอรมนีนะ บังเอิญ add ไว้อยู่แล้วแหละ ซึ่งตอนนี้เขามีแนะนำก็คือจองผ่าน AGODA นะ ซึ่งเขามีคลิปนะที่อธิบายวิธีการจองโรงแรมกักตัว ASQ ผ่าน AGODA ในหน้านี้เขาก็มีลิงก์อยู่ ครับ ถ้าเอาตามนี้นะ ก็คืออันแรกสุดเนี่ยที่ bit.ly เนี่ยก็คือเป็นของสถานทูตเอง เป็นตารางเป็น Excel อ่ะ ก็เป็นรายชื่อนะ เสร็จแล้วก็เราก็เอาชื่อเนี่ยไป search ในเว็บ ค้นหาโรงแรม ASQ ของสบคอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพูดอีกที แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเนี่ยลิงก์ของ AGODA เนี่ย agoda.com/quarantineth ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนเป็นภาษาไทยทีหลังได้นะ อันนี้นะครับเอามีคลิปนี้นะ เดี๋ยวลงลิงก์เอาไว้ใต้วิดีโอก็วิธีการลงจองโรงแรมกักตัว ASQ ผ่าน AGODA ซึ่งต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ยังมีน้อยอยู่ แล้วเกิดใครที่จะหาโรงแรมกักตัวแบบถูกๆเนี่ยนะ ในนี้ อาจจะยังไม่มี ฉะนั้นถ้าเกิดจะเอาแบบถูกมากเลยก็คงต้องไปติดต่อโรงแรมโดยตรงเหมือนเดิม แล้วก็ต้องจองล่วงหน้า คงเป็นทางเลือกอ่ะ เผื่อเลือกว่าใครแบบว่าหาไม่ได้จริงๆก็เนี่ยมาตรงนี้เลย แล้วก็ใบจองที่ได้จาก AGODA เนี่ย เราก็แนะนำคือไม่มีใครบอกหรอกแต่แนะนำว่าให้เอาใบจอง AGODA เนี่ยส่งอีเมลไปที่โรงแรมนั้นน่ะที่เราจองนะ แล้วบอกเขาว่าขอเป็น Hotel Confirmation Letter ได้ไหม เพราะว่าเดี๋ยวเราไปขอใบอนุญาตเข้าประเทศ COE จากสถานทูตกลัวว่าเดี๋ยวเขาจะไม่ให้นะครับ บอกเหตุผลนี้ไปแล้วเขาก็จะทำ confirmation letter มาให้นะครับ ในคลิปนี้มีบอกอยู่ ส่วนอันนี้ก็คือ รายชื่อของโรงแรม ASQ ที่ของสถานทูตเอง จริงๆดูของสถานทูตไหนก็หน้าตาแบบนี้หมดแหละ เขาก็น่าจะใช้เป็นส่วนกลางนะ ก็คือจะมีทั้งชื่อแล้วก็ราคา เราก็ไล่หาดูว่าเอาราคาที่แบบเราโอเครับได้ใช่ไหมเสร็จแล้วเราก็เอาชื่อเนี่ยไป search เนี่ยตรงนี้เขามีบอกเว็บไซต์ไว้นะ hsscovid.com ใช่ไหมก็คือเว็บของสบคเนี่ย แล้วโรงแรมที่ผ่านการตรวจประเมิน Alternative State Quarantine ASQ พอกดไปปุ๊บก็เนี่ยชื่อโรงแรมใช่ไหมก็หาโรงแรมที่เราดูราคามาคือไอเนี่ยมันไม่ยอมบอกราคาเราก็เลยต้องไปดูราคาในนั้น เสร็จแล้วก็อีกอันนึงคือโรงแรมที่ผ่านการตรวจประเมิน Alternative Local Quarantine ตอนนี้ถ้าเอาชัวร์ก็คือชลบุรีพัทยาเนี่ยชัวร์ว่าได้คือเผื่อใครจ่ายค่ากักตัวแล้วอยากไปอยู่พัทยา สรุปก็คือลิงก์ตามตรงนี้นะครับเดี๋ยวลงเอาไว้ใต้วิดีโอ ก็แนะนำว่าให้จองล่วงหน้าสักนิดนึง ยิ่งช่วงใกล้ปีใหม่เนี่ยโรงแรมถูกๆหายากมากส่วนใหญ่จะเต็มฉะนั้นเราก็เตรียมใจไว้เลยว่าราคาก็อาจจะแพงขึ้นหมายถึงถ้าเกิดใครจะรีบนะถ้าใครแบบเดินทางแบบว่าอีกหลายอาทิตย์ก็ทำล่วงหน้าก็จะยังพอหาถูกได้ ต่อมานะครับกลับมาปิดกันต่อ <laughs> ต้องปิดชื่อนิดนึง จากเยอรมนีค่ะ จะได้กลับพรุ่งนี้แล้วพร้อมสามีดีใจมากๆแต่เสียค่ากักตัวเองค่ะ ครับใช่เพราะว่าโควต้า เที่ยวบินกักตัวฟรีเนี่ยจำกัดมากคือเราจะอย่าไปหวังเลย มันต้องฟลุกเท่านั้นแหละแบบว่าใกล้ๆปุ๊บประกาศข่าวมาซึ่งท็อปรู้เมื่อไหร่ก็จะรีบมาบอกใช่ไหมประกาศข่าวมาปุ๊บแล้วยังไงต่อก็ มันได้แค่เที่ยวบินละ200คนเองอะใช่ไหมแล้วก็มีจำกัดมากฉะนั้นก็เลยต้องเตรียมใจเรื่องจ่ายค่ากักตัวเองไว้ก่อนครับแล้วก็แฟนก็บินมาเหมือนกันค่ะพรุ่งนี้บินจากเบอร์ลินมีคนสอบถามว่าแฟนขอวีซ่านานไหมคะเยอรมัน ก็แนะนำว่าให้เราเผื่อเวลาไว้นะครับ เอาสักอย่างน้อยก็1เดือนล่วงหน้าเพราะว่ามันต้องมี2ขั้นตอนไง ก็คือการได้วีซ่าอาจจะไม่นานอาจจะนะประมาณสัก 7-10 วันนั่นแหละ หลังจากที่เรายื่นไปนะคืออย่างช้านะแล้วได้วีซ่ามาแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาขอใบอนุญาตเข้าประเทศ COE อีกใช่ไหมชาวต่างชาติก็ต้องขอคนไทยก็ต้องขอ ซึ่ง COE เนี่ยก็คือเข้าเว็บไซต์ของ COE Thailand นะครับ ก็ถือโอกาสอธิบายซะเลยCOE Thailand เดี๋ยวลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะครับก็ออฟมีพูดวิธีการอย่างละเอียดไว้ในคลิปนี้นะครับ ซึ่ง COE เนี่ยจะมีอยู่2ขั้นตอน ขั้นตอนแรกก็คือเราก็ลงข้อมูลธรรมดา ข้อมูลตามพาสปอร์ต แล้วก็ชื่อที่อยู่ในไทยที่อยู่ในต่างประเทศ แล้วก็ชื่อบุคคลอ้างอิงประมาณนี้ แล้วก็อัปโหลดรูปพาสปอร์ตของเรา ถ้าชาวต่างชาติก็อัปโหลดวีซ่า แล้วหลังจากนั้นเราจะได้รหัส6ตัวมารอประมาณ3วันทำการ แล้วก็ในขั้นตอนที่2เนี่ยก็คือเราก็ต้องไปจองตั๋วเครื่องบิน จองโรงแรมกักตัว ASQ วงเล็บถ้าเราจ่ายค่ากักตัวเอง ถ้ากักตัวฟรีก็คือ ใบกักตัวฟรีจากสายการบิน ส่วนต่างชาติเขาก็อัปโหลดเพิ่มเติมทำเหมือนเราแต่อัปโหลดเพิ่มเติมก็คือประกันโควิด แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปทำในขั้นตอนที่2แล้วก็รออีก3วันทำการนะครับก็เลยรวมๆแล้วเนี่ยก็ทั้งชาวต่างชาติทั้งขอวีซ่าทั้งมาอัปโหลด COE ก็น่าจะประมาณสัก 2-3 สัปดาห์ล่วงหน้านั่นแหละเป็นอย่างช้าเผื่อ delay เผื่ออะไรมีปัญหาไม่งั้นเดี๋ยวลุ้นกันหัวใจวายเลยนะครับลองดูวิธีการในคลิปนี้ได้เดี๋ยวลงเอาไว้ใต้วิดีโอ ส่วนของตั๋วเครื่องบินนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนต้องการสนับสนุน GoNoGuide นะครับสามารถเข้ามาที่ลิงก์ชื่อว่า gonoguide.com/ticket คือเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เรานะเราแค่เห็นว่าเรายังขาดในเรื่องของตั๋วเครื่องบินที่จะให้เพื่อนๆได้จองแบบง่ายๆก็คือสามารถเข้าไปที่ลิงก์นี้นะครับแล้วก็มีรายละเอียดอยู่นะครับก็คือโทรหาเขาได้เลยทีนี้ย้ำอีกทีนึงว่าสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุน GoNoGuide จริงๆเนี่ยตอนโทรหาเขาหรือว่าตอนแจ้งโอนเงินเนี่ยต้องย้ำกับเขาว่าได้ข้อมูลมาจาก GoNoGuide นะเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่บอกเราก็ไม่เกี่ยวไงเราก็ไม่ได้อะไรใช่ไหมต้องบอกนิดนึงถ้าอยากสนับสนุนพวกเรานะครับ แล้วก็สรุปอีกนิดนึงว่าหลังจากที่ได้ COE มาแล้วเนี่ยซึ่งก็จะมาจากว่าขอวีซ่าเสร็จแล้วก็มาขอ COE ซึ่งมีอยู่2ขั้นตอนอย่างที่บอกแล้วก็ก่อนขึ้นเครื่องบิน72ชั่วโมงนะครับคนไทยตรวจแพทย์ Fit to Fly อย่างเดียว72ชั่วโมงก่อนขึ้นเครื่องบินส่วนที่ว่าคนไทยต้องตรวจโควิดหรือเปล่าเนี่ยขึ้นอยู่กับสายการบินนะต้องถามสายการบินว่าต้องตรวจไหมส่วนของต่างชาติก็บังคับตรวจทั้ง Fit to Fly แล้วก็โควิดทั้งคู่เลย72ชั่วโมงก่อนขึ้นเครื่องบิน แล้วก็ถัดมา เสียค่ากักตัวยังไงคะสามีภรรยาพักห้องเดียวกันเขาคิดราคายังไงคือเรื่องเสียค่ากักตัวยังไงเนี่ยก็คือเราก็ติดต่อทางโรงแรมโดยตรงอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็ ส่วนใหญ่จะเป็นการโอนเงินหรือมีบางโรงแรมเขาก็ให้แบบฟอร์มตัดบัตรเครดิตมาอะไรอย่างเงี้ยนะก็เป็นการโอนเงินน่าจะดีกว่า แล้วก็สามีภรรยาพักห้องเดียวกันเขาคิดราคายังไงอันนี้จะมีเฉพาะบางโรงแรมนะต้องหาดูว่ามีโรงแรมนั้นมีพักห้องคู่หรือว่า Family Room บ้างไหมบางคนเป็นแฟนกันเฉยๆถามว่าพักด้วยกันได้ไหมไม่ได้ต้องมีหลักฐานราชการอะอย่างเช่นเป็นสามีภรรยาหรือเป็นพ่อแม่ลูกกันมีเรื่องของสูติบัตรยืนยันใช่ไหมแต่เป็นแฟนกันเฉยๆ ไม่ได้เขามี เขียนข้อกำหนดเอาไว้ ครับว่าก็คือแล้วแต่ทางโรงแรมว่าเขามีห้องคู่หรือว่า Family Room บ้างไหม ที่มีคนมาถามนะว่าเขาใช้เวลานานไหมเยอรมนีเนี่ยกว่าจะได้วีซ่าเนี่ย ก็ไม่นานเท่าไหร่ค่ะ2 สัปดาห์แต่ต้องจองคิวล่วงหน้าค่ะแฟนบอก คือการไปยื่นวีซ่าที่สถานทูตเนี่ย ของสถานทูตไทยในต่างประเทศก็ต้องจองคิวเหมือนกันนะครับ เป็นระบบของเขาอะ ฉะนั้นเลยรวมเวลารอคิวด้วยไงมันก็เลยกลายเป็นนาน เลยเราก็เลยย้ำว่าต้องทำล่วงหน้าสักอย่างน้อย1 เดือนก่อนมา ไม่งั้นแล้วเกิดได้ COE ไม่ทันขึ้นมาก็นะต้องไปเลื่อนตั๋วเครื่องบินต้องไปเลื่อนโรงแรมก็เสียค่าเลื่อนอีก ยินดีด้วยนะคะถ้าแฟนบินมากักตัวเราจะขอเข้าไปกักตัวด้วยได้ไหมคะ บอกได้เลยครับไม่ได้ ถ้าเป็นกรณีบินมาด้วยกัน อย่างที่บอกเมื่อกี้สามีภรรยาหรือว่าเป็นพ่อแม่ลูกกันโอเค วงเล็บถ้าโรงแรมนั้นเขามีห้อง Family Room แต่ถ้าเขามาคนเดียวแล้วมากักอยู่แล้วอยู่ดีเราจะขอไปกักด้วยเขาไม่ให้ คนต่อมาขอถามหน่อยค่ะแล้วคนไทยที่กักตัวฟรีกลับไทยเดือน วันที่5กุมภาพันธ์เราจะติดต่อสายการบินใช่ไหมคะเพราะถามกงสุลบอกให้ถามสายการบินคือจากข่าวล่าสุดนะครับถ้าเป็นยุโรปนะไม่รู้อยู่ประเทศอะไรถ้าเป็นยุโรปเนี่ยเห็นเขามีให้ถึงแค่14มกราคมเองหลังจากนั้นคือต้องรอประกาศเพราะว่าตัวพรกฉุกเฉินเนี่ยมันก็คือสุดที่15มกราใช่ไหม ก็ต้องดูพอขึ้นเดือนมกราปุ๊บเขาคงมีประกาศมาคือต้องดูที่ Facebook ของสถานทูตไทยในประเทศที่เราอยู่ครับถ้ามาจากอเมริกาเนี่ยออฟรู้ว่ามีถึงจนถึงสิ้นเดือนมกราเท่านั้นเหมือนกันกุมภาเขายังไม่ได้บอก อเมริกาก็จะมีโควต้ากักตัวฟรีอยู่ 1,400 คนก็คือมีทุกอาทิตย์ เราเคยมีคลิปที่ลงเอาไว้นะครับทั้งคู่เลย ทั้งยุโรปทั้งอเมริกาเลย สรุปว่าเดือนกุมภาต้องรอดูประกาศอีกทีนึงครับ ต้องรอจดจ่อเลยแหละเพราะว่ามีปุ๊บเนี่ยถ้าอยากจองนะก็รีบจองเลยเพราะว่าโควต้านี้จำกัดมากๆถัดมาวีซ่าฟรี45วันไทยยังไม่ประกาศนะคะถามสถานทูตสต็อกโฮล์มไปแล้ว ตอนแรกตอบเหมือนที่คุณออฟบอกว่าสามารถรับได้ หมายถึงว่า45วันเนี่ยแต่พอผ่าน15นาทีผ่านไปเขาเปลี่ยนคำพูดบอกมาว่าต้องรอทางการไทยประกาศอีกทีค่ะ ก็จนมาถึงวันที่พูดตอบคำถามเนี่ยนะ ก็ยังไม่มีข่าวฟันธงว่าโอเคได้45หรือยังกระบวนการเนี่ยมันช้ามาก ช้ามากๆแค่ว่าเพิ่มระยะเวลาให้ก็ยังประชุมอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยนะคือฟรีวีซ่าได้แล้ว30วันได้แล้วแต่45วันยังประชุมกันอยู่ นะครับฉะนั้นถ้าใครจะมาก็คือเป็นฟรีวีซ่า30วัน แต่ฟรีวีซ่า30วันชนิดนี้ออฟได้พูดข่าวไปแล้ววันก่อนที่สถานทูตของลอสแองเจลิสอเมริกาเขาบอกแล้วว่าสามารถต่อได้อีก1รอบคือปีหนึ่งเราจะทำเป็นฟรีวีซ่าได้2รอบก็คือตอนที่เขาเข้ามาครั้งแรกก็คือ1รอบแล้วแล้วก็ไปต่อที่ตม.คือตรวจคนเข้าเมืองที่อยู่ใกล้บ้านนะครับอยู่ในจังหวัดของเราก็ไปจ่ายค่าธรรมเนียม ได้อีกรอบหนึ่งคือได้อีก30วันรวมแล้ว60วัน แต่ถ้าเราถามสถานทูตไทยว่าตกลงต่อได้อีก30วันใช่ไหมเขาก็จะบอกว่าแล้วแต่ตม.ฉะนั้นเราต้องไปถามตม.ใกล้บ้าน แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะให้คำตอบที่ฟันธงได้หรือเปล่านะ เพราะว่าราชการก็จะอย่างนี้แหละถัดมาฝรั่งเศสมีตารางบินกลับไทยไหมคะแบบกักตัวฟรี ช่วงมกรากับกุมภาพันธ์นะคะ อยากทราบวันเวลา น่าจะเต็มไปแล้วนะครับคืออย่างนี้ยุโรปอ่ะเกือบทั้งหมดเลยอาจจะยกเว้นอังกฤษอยู่ประเทศเดียวมั้งก็คือไอ้กักตัวฟรีเนี่ยมาขึ้นที่แฟรงก์เฟิร์ตเยอรมนีหมดเลย คือถ้าเราเห็นว่าเขาบอกว่ามีแต่จริงๆแล้วคือโควต้าเดียวกันหมด ก็กลายเป็นว่ายุโรปทั้งทวีปจะได้แค่ การบินไทยอาทิตย์ละ200คนป่านนี้คงจะเต็มไปแล้วแหละแล้วก็ลุฟท์ฮันซ่าเต็มแล้วแน่นอนรวมๆแล้วเดือนหนึ่งประมาณ 1,000 คนเท่านั้นเองคือมีน้อยมากครับเราต้องไปเฝ้าที่ Facebook ของสถานทูตไทยที่เราอยู่อะว่าเขาจะประกาศเมื่อไหร่แต่ถึงจะประกาศมานะก็อย่างที่บอกนะมาว่าต้องมาต่อเครื่องที่แฟรงก์เฟิร์ตเยอรมนีหมดเลย ก็ถ้าเราไม่ได้อยู่เยอรมนีเราก็คงจะต้องแบบหาทางมาต่อหาเที่ยวบินที่มาต่อเครื่องที่เยอรมนีให้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะก็ไม่แน่ใจว่ารวมๆแล้วคือจะถูกกว่าจ่ายค่ากักตัวเองสักเท่าไหร่ รบกวนถามน้องทั้งสองนะคะเพื่อนจะมาจากอังกฤษเขาต้องดำเนินการใช้เวลากี่วันถึงจะเข้ามาไทยได้คะแบบที่มีอายุ60วันค่ะ อันนี้น่าจะหมายถึงวีซ่าท่องเที่ยว TR ก็คืออันนี้จะอยู่ได้เบื้องต้น60วันแล้วก็ไปต่ออายุที่ตม.ใกล้บ้านได้อีก1ครั้ง30วันรวมแล้วก็คือมากสุด90วันนะครับอันนี้ในช่วงนี้มันช่วงใกล้จะสิ้นปีใช่ไหมเอาว่าคงจะช้าถ้าจะทำตอนนี้ก็คง เผื่อไว้สัก1เดือนเป็นอย่างน้อยเพราะว่าเราต้องขอ คนต่างชาติต้องขอใบอนุญาตเข้าประเทศ COE ด้วย ซึ่งจะต้องซื้อประกันโควิดซื้อจองโรงแรมกักตัว แล้วก็อัปโหลดตั๋วเครื่องบิน ของอังกฤษนี่ต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ thaivisa.com ด้วยนะ เขาจะมีบอกอยู่ในรายการเอกสาร ก็ต้องใช้เวลาอีกก็แหละกลายเป็นว่าทำทางอินเทอร์เน็ตนี่ใช้เวลามากกว่าเตรียมเอกสารตามปกติซะอีกอ่ะนะขอวีซ่าก็คงสัก2สัปดาห์อ่ะแล้วก็ขอ COE ก็สักประมาณ 7-10 วันอีก ก็รวมๆแล้วก็สัก1เดือนล่วงหน้าครับเป็นอย่างน้อย คุณออฟรับทำวีซ่าหรือเปล่าครับผมอยู่ LA คุณออฟอยู่ที่ไหนออฟอยู่ไทยนะครับอยู่ LA เอาอยู่ LA อยู่แล้วทำวีซ่าอะไรครับ หรือว่าจะเข้าไทยแบบไม่มีพาสปอร์ตไทยหรือ ถ้าเป็นวีซ่าเข้าไทยนี่ทำได้ ตัดสินใจอยู่ต่อค่ะอันนี้ไม่ใช่คำถามถ้าเลิกกักตัวเมื่อไหร่ค่อยกลับไทย <laughs> ครับอยากอ่านเป็นพิเศษครับก็ถ้าอยู่ที่นั่นอยู่แล้วก็อยู่ต่อไปกลับไทยช่วงนี้คือลำบากเสียค่าใช้จ่ายเยอะ ถ้าไม่รีบนะถ้าไม่รีบ อันนี้ก็ยังมีคนไม่รู้อยู่ดีนะ รัฐบาลเขาแบบว่ามุบมิบมากเลยอ่ะคือเขาไม่ค่อยได้ประกาศอะไรมากคนก็เลยไม่ค่อยรู้ตอนนี้ฉันอยู่ที่ฝรั่งเศสฉันจะกลับไทย10 กุมภาพันธ์ฉันเป็นคนไทยจะโดนกักตัวหรือไม่คะ ก็มีคนมาช่วยเราตอบแล้วกักตัวทุกคนนะครับทั้งไทยและต่างชาติไม่เว้น ก็คือเขาก็ถือว่าเราก็เอาเชื้อโควิดเข้ามาแพร่ในประเทศไงใช่ไหมยังไงเราก็ต้องถูกกักตัวครับถ้าคิดในตรรกะนี้นะยังไงก็ต้องกักตัว จริงๆมันก็เป็น เราจะได้ลดวันกักตัวหรือเปล่าเนี่ยต้องรอดู15 มกรา คือเขาจะประชุมกันเขาไม่ได้บอกจะลด15 มกราครับเขาจะประชุมกันว่าจะลดหรือไม่แต่ถ้าจะลดก็จะเหลือแค่10วัน คนไทยขอวีซ่าไปอิหร่านได้หรือยังคะ ก็น่าจะยังนะครับไม่เห็นมีข่าวเลยอิหร่าน อันนี้ที่เราเพิ่งตอบไปถ้าแฟนเดินทางมาไทยแบบฟรีวีซ่า30วันแล้วหลังจากนั้นต้องการอยู่ต่อจะขอต่อได้อีกไหมคะ ได้อีก1ครั้งนะครับได้อีก30วันรวมแล้วก็คือ60นะ 60ถ้าอยากจะอยู่นานกว่านั้นเนี่ยแนะนำขอเป็นวีซ่าท่องเที่ยว TR มาจะดีกว่า เพราะว่าอยู่ได้ 60 แล้วก็ต่อได้อีก 30 ก็รวมแล้ว 90 ใช่ไหมครับ แต่ถ้ามาฟรีวีซ่าก็คือ 30บวก30แต่ว่าโดนกักตัวไปแล้ว 15 วัน ซึ่งการไอโปรโมชั่นที่ว่าเขาจะเพิ่มวันฟรีวีซ่าให้อีก 15 เป็น 45 เนี่ย ยังประชุมกันอยู่เลยออฟเดาว่าไม่ทันสิ้นปีนี้หรอก ฉะนั้นก็ถ้าจะรีบมาก็คงต้องยอมในเรื่องนี้ครับ หรือไม่ก็ขอวีซ่าท่องเที่ยวมาแต่ วีซ่าท่องเที่ยวช่วงนี้ก็ต้องรอสถานทูตอีกอะเนาะ มันเป็นอะไรที่จะต้องคิดกันเยอะเลย เพราะว่าจะขอวีซ่าช่วงนี้ใกล้สิ้นปีเดี๋ยวสถานทูตไทยที่นั่นก็ต้องหยุดตามธรรมเนียมของประเทศนั้นๆอีกถ้ามีคริสต์มาส หรือปีใหม่ อ้อแต่อย่าลืมนะครับว่าถึงแม้จะมาแบบฟรีวีซ่านะครับ ทุกคนนะจะต้องขอใบอนุญาตเข้าประเทศ COE นะ ผ่านเว็บไซต์ COE Thailand ที่ออฟให้ดูไปแล้วตอนช่วงต้นๆนะ ทุกคนเลยนะ ต่อให้ฟรีวีซ่าก็ต้องขอก่อนนะ ไม่ใช่อยู่ดีๆหิ้วกระเป๋ามาได้เลยนะครับ ต่อมาค่าตั๋วแบบกักตัวฟรีการบินไทยเดือนมกราคม จากเดนมาร์กเริ่มจองเมื่อไหร่และเท่าไหร่คะ ก็แนะนำให้เข้าไปที่ Facebook ของสถานทูตไทยในโคเปนเฮเกนเดนมาร์กนะครับ พิมพ์ใน Google ไปเลยสถานทูตไทยเว้นวรรคเดนมาร์กนะครับ แล้วก็หาคำว่า Facebook ซึ่งตรงโพสต์นี้เขาบอกว่าให้เข้าไปที่อันที่กักตัวฟรีนะ Thai Airways เติม S ด้วยนะ .dk มาจากเดนมาร์กนะครับ thaiairways.dk แล้วก็คลิกที่ Homecoming จำนวนจำกัดแค่ 30 ที่ต่อเที่ยวบิน โอ้ เพิ่งจะโพสต์ตอน 16 ธันวา ก็อาจจะยังทันอยู่ก็ได้นะ ลองเข้าไปดูนะครับ อันนี้น่าจะอังกฤษนะ กลับไทยอาทิตย์หน้าลงทะเบียนตอนเช้าตอนบ่ายได้รับ ตัว Certificate of Entry ก็คือ COE ที่เราบอกจากสถานทูตฮะได้ภายในวันเดียวกันเลยเหรอครับ อังกฤษเนี่ยเหรอ เขาทำเร็วอย่างนั้นเลยเหรอ เราเคยได้ยินว่าอังกฤษช้าไม่ใช่หรือ อันนี้คือได้ตั๋วกลับวันที่ 27 ธันวาจริง ๆ แล้วว่าจะกลับมกราปีหน้า เพราะทุกคนบอกรอคิวนานมาก ไม่รู้ว่าเราฟลุกเลย <laughs> อันนี้พูดเอง ลงทะเบียนได้คำตอบเร็วมากภายในวันเดียว ตอนนี้รอแค่ Fit to Fly 72 ชั่วโมง ก่อนขึ้นบินจ่าย 80 ปอนด์ 3,000 กว่าบาท ไม่รู้ให้ตรวจทำไมนะ Fit to Fly เนี่ย คือเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับว่าจะสามารถขึ้นบินได้ แปลกอ่ะ มันมีบทความหนึ่งที่เขาโจมตีว่า ล้าบานเขาไม่ยอมให้คนไทยตรวจโควิดก่อนกลับ แล้วเขาก็ระแวงใช่ไหมออฟว่านะ เปลี่ยนจาก Fit to Fly เป็นตรวจโควิดอย่างเดียวดีกว่า Fit to Fly ตรวจทำไม คือกลายเป็นว่าตรวจที่ไหนบ้างก็ไม่รู้อะไรเงี้ย ต้องไปวิ่งหาเอาเอง ต่อมาอันนี้คุยกันเอง แฟนพี่ขอวีซ่านานไหมคะเยอรมัน มีคนตอบว่าแฟนดิฉันไปยื่นขอ3วันก็ได้แล้วค่ะอ๋อโอเคไม่รวมเวลานัดนะเพราะว่านัดไม่ใช่อยู่ดีเดินเข้าไปได้เลยต้องนัดก่อนใช่ไหมแต่ถ้าเกิดได้เข้าไปยื่นแล้วปุ๊บก็3วันก็ได้แล้ว ก็คงไม่ค่อยได้ดูอะไรมากนะครับขอวีซ่าเข้าไทยไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ผ่านหรอกถ้าเอกสารครบนะ แฟนขอวีซ่าท่องเที่ยวได้2เดือนก็คือ60วันนะครับตามเกณฑ์แล้วก็ไปต่อที่ไทยอีก1เดือนก็คือรวมแล้วคือ60บวก30คือ90วันนะครับที่สถานทูตแฟรงก์เฟิร์ตจ่าย35ยูโรค่ะ ไปที่สถานทูตเลยหรือต้องทำทางไปรษณีย์คะ ต้องบอกได้เลยว่าหลายๆที่เขาให้ยื่นทางไปรษณีย์ได้เพราะว่าบางทีแบบโอ้โหนะทั้งประเทศเนี่ยมีสถานทูตอยู่แค่แห่งเดียวหรืออย่างมากก็2แห่งอย่างเงี้ยนะต้องเดินทางกันเสียค่าใช้จ่ายเยอะถ้าเตรียมตัวล่วงหน้าก็ลองดูครับเขาส่วนใหญ่เขาให้ยื่นทางไปรษณีย์ได้นะเพราะว่าช่วงโควิดด้วยอ่ะเขาก็ลดการสัมผัสใช่ไหม มีเขาก็ตอบว่าไปยื่นที่ไหนก็ได้ค่ะไปยื่นด้วยตัวเองที่สถานทูตค่ะแต่เราต้องสอบถามทางสถานทูตก่อนว่าต้องใช้เอกสารอะไรบ้างให้แฟนอ่านในเว็บไซต์ของสถานทูตค่ะ ครับก็พิมพ์ไปเลยครับสถานทูตไทยแล้วก็ประเทศอะไรก็พิมพ์ไปแล้วก็มันจะเป็นคำว่าไทยเอมบ s ซีอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็มันจะมีเปลี่ยนภาษาใช่ไหมบางทีจะเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาท้องถิ่นของเขาอะก็ให้เขาลองอ่านลองศึกษาดูมันจะอยู่ในหมวด วีซ่า type อะไรอย่างเงี้ยนะ ต่อมาแฟนดิฉันโกรธทำไมโรงแรมต้องแยกห้องทั้งที่เรากลับด้วยกันที่นี้ก็ตอนมาก็อยู่ด้วยกันเนาะแต่ว่าพอกักตัวดันต้องแยกอ่ะครับเป็นกฎระเบียบของรัฐบาลนะที่เขาอยู่บนหอคอยคิดขึ้นมานะ ก็คือคนที่จะได้กักตัวด้วยกันก็มีแต่ว่า1คือกลับมาพร้อมกัน2คือมีหลักฐานราชการอย่างเช่นทะเบียนสมรสหรือว่าสูติบัตรที่กรณีเป็นพ่อแม่ลูกนะครับก็คือสูติบัตรสามีภรรยาเท่านั้นถึงจะได้กักตัวด้วยกัน นะถ้าเป็นแฟนก็คือยังไงก็ต้องแยกห้องมันเป็นกฎของรัฐบาลซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย1ห้องเนี่ยก็อยู่ได้อย่างน้อยก็สัก2คนด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็อยู่ร่วมกัน2คนก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรใช่ไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ยังมาด้วยกันอยู่เลยตรงนี้เขาไม่ยอมแก้ไขสักที อันนี้ไม่ใช่คำถามครับขอบคุณมากๆนะคะที่รายงานข่าวดีๆทำให้ทุกคนมีความรู้ติดตามทุกวันค่ะครับก็ขอบคุณเช่นกันครับที่ติดตามนะครับออฟก็ทำเท่าที่ความสามารถออฟจะพอทำได้ อันนี้เป็นคนไทยไปต่างประเทศแล้วซึ่งเรารอคอยมานาน <laughs> ตอนนี้มีแต่ว่าจะกลับไทยอย่างเดียวเลย วีซ่าไม่ผ่านอุทธรณ์นานไหมคะ ส่วนใหญ่จะนานค่อนข้างนานออฟคิดว่าการอุทธรณ์เนี่ยไม่คุ้มเลย ยกเว้นแต่ว่า จนหนทางละไม่รู้จะทำยังไงละก็ลองดูก็ได้แต่ส่วนใหญ่จะนานแล้วก็เขาไม่บอกอีกว่าประเทศอะไรซึ่งหลายๆประเทศก็ต้องเสียค่าธรรมเนียมนะค่าธรรมเนียมอุทธรณ์เนี่ยนะซึ่งแพงยังกับขอวีซ่าใหม่หรืออาจจะแพงกว่าขอวีซ่าใหม่ก็ได้ก็แนะนำว่าขอใหม่จะดีกว่าครับแต่ว่าต้องให้เอกสารมันแน่นปึกมากกว่าของเดิมนะฉะนั้นไปดูในช่องของเราครับพิมพ์ไปเลยว่ารายการเอกสารขอวีซ่าเยี่ยมเยียนอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไป ก็คือมีแต่ประเทศเยอรมนีเท่านั้นแหละที่อุทธรณ์แล้วคุ้มเพราะว่าอุทธรณ์ทางอีเมลได้ ก็คือส่งเอกสารทั้งหมดไปทางอีเมลครับต้องดูในรายละเอียดนะเราเคยมีคลิปอยู่ คือประเทศอื่นนอกจากนี้อุทธรณ์แล้วไม่คุ้มเลย สอบถามค่ะแฟนชาวอังกฤษยื่นเรื่องขอวีซ่ามาไทยไปหลายอาทิตย์แล้วยังไม่มีอะไรคืบหน้าเลยแฟนอยากมาไทยมากๆไม่ได้เจอหน้ากัน11 เดือนแล้วไม่ทราบว่าคุณอ๊อฟพอจะแนะนำได้ไหมคะ ก็ช่องทางเดียวที่ทำได้คือพวกเราคนไทยต้องกระทุ้งสถานทูตไทยไป ทั้งทาง Facebook Messenger แล้วก็ทางอีเมลวงเล็บเขาก็ไม่ค่อยได้ตอบด้วยนะเท่าที่อ๊อฟเคยติดต่อมานะ มีคนมาตอบว่าแฟนเขาเป็นอังกฤษเหมือนกันค่ะทำวีซ่า TR มาไทยยังไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าพฤศจิกายนล็อกดาวน์ธันวาคมก็ล็อกดาวน์อีกลอนดอนนะลอนดอน ล็อกดาวน์อีก ติดต่อสถานทูตไม่ได้เขาจะบ้าตายอยากมาหาเราเราเลยบอกว่ารอเดือนหน้าอย่างทรมานทั้งคู่ปีกว่าแล้วที่ไม่ได้เจอกับแฟนตอนนี้ถึงแม้ว่าจะเป็น choice เลือกที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าก็ยังมีเรื่องของการฟรีวีซ่า30 วันอยู่ใช่ไหมครับที่ว่า เข้ามาไทยโดยที่ไม่ต้องขอวีซ่าใดๆเลย30 วันแล้วก็ต่ออายุที่ตม.ใกล้บ้านคือไปจ่ายเงินเพิ่มได้อีก1ครั้งเท่านั้นอีก30ก็รวมแล้วเป็น60แต่ว่าต้องหักวันกักตัวไปสุดท้ายจะเหลือ45ซึ่งถือว่าเป็น option สุดท้ายที่จะทำถ้าเกิดว่ามันไม่ทันจริงๆแต่ว่ายังไงชาวต่างชาติทุกคนก็จะต้องขอใบอนุญาตเข้าประเทศ COE ก่อนนะครับถึงแม้ว่าจะเข้ามาด้วยฟรีวีซ่าก็ต้องขอ COE ก็คือในขั้นตอนที่1อ่ะ ต้องทำ2รอบไงที่อ๊อฟบอกใช่ไหมขั้นตอนแรกจะต้อง ปกติเขาจะให้อัปโหลด ตัวใบตัวรูปวีซ่าที่เราได้มาแต่ถ้าเกิดเรามาด้วยฟรีวีซ่าเราก็จะไม่มีฉะนั้นก็ลองดูว่าขั้นตอนที่1ลองลงไปดูก่อนว่าเขาจะให้ผ่านไหม นะครับถ้าเกิดให้ผ่านก็คือโอเคสถานทูตให้มาด้วยฟรีวีซ่าได้ที่บอกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าระยะเวลามันจะสั้นกว่าขอวีซ่าท่องเที่ยว TR รบกวนสอบถามค่ะยื่นขอวีอันนี้ไปสวิตเซอร์แลนด์ขอเยี่ยมเยียนสวิตเซอร์แลนด์ตั้งแต่28 ตุลา ยังไม่ได้รับการตอบกลับต้องทำอย่างไรดีคะ ก็มีอยู่ทางเดียวครับก็คือ ถามสถานทูตสวิตเซอร์แลนด์ก็ลอง search หาอีเมล ของสถานทูตนะครับคือต้องเป็นแผนกวีซ่านะหรือไม่ก็ในนั้นเขามีอีเมลอะไรส่งให้หมดเลยทุกอันเลยในอีเมลของสถานทูตนะครับแล้วก็ Facebook Messenger ก็พิมพ์ไปว่าสวิตเซอร์แลนด์ Embassy Bangkok อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เข้า Facebook แล้วก็ลองส่งไปดูคือส่งมันหมดทุกช่องทางเลยอะไรเงี้ยครับ ต่อมาพอดีแม่อยากกลับมาอยู่กลับไทยแม่ตอนนี้อยู่ที่เยอรมันแม่อ่านหนังสือไม่ได้เราลงทะเบียนแทนได้ไหมคะได้เลยครับทำได้ทำแทนได้เลย ก็คือทำผ่านเว็บไซต์ COE Thailand ที่ออฟบอกนะครับเราก็ทำแทนเขาได้หมดทุกอย่างเลย ก็พิมพ์ใน Google นะครับหรือดูลิงก์ใต้วิดีโอนะครับพิมพ์ไปเลย COE Thailand เดี๋ยวก็ขึ้นมา สวัสดีค่ะจะกลับไปประเทศสวิส จะต้องมีใบตรวจแพทย์หรือตรวจโควิดหรือเปล่าคะ จำได้ว่าไม่ต้องมีนะครับก็คือประเทศไทยอยู่ในรายชื่อประเทศที่ปลอดภัย ที่ทาง European Union เขากำหนดขึ้นมา ฉะนั้นประเทศสมาชิกอย่างสวิตเซอร์แลนด์ก็ต้องทำตามก็คือ ถ้ามาจากประเทศปลอดภัยก็ไม่ต้องมีใบตรวจโควิด การทำใบเชิญเขาเปิดทำหรือยังคะ อันนี้ไม่รู้หมายถึงใบเชิญอะไรนะครับ ถ้าหมายถึงใบเชิญที่เขาจะเชิญเราไปยุโรปนะ ก็ตอนนี้เห็นหลาย ๆ ประเทศเขาก็ยังทำได้อยู่นะ ถ้าจะทำต้องรีบติดต่อนิดนึงเดี๋ยวใกล้คริสต์มาสแล้วก็จะ เขาอาจจะปิดก็ได้นะ คุณออฟสอบถามวีซ่าไอร์แลนด์รับทำหรือไม่คะ ก็ทำครับ ก็เพราะว่าทำก็เลยมีคลิปเกี่ยวกับวีซ่าไอร์แลนด์นะ ก็ลองดูในใต้วิดีโอนะครับ ช่องทางติดต่อ คืออันนี้บอกนิดนึงว่าติดต่อได้เฉพาะเรื่องของงานเท่านั้นนะครับ ถ้ามีคำถามมาถามในนี้ดีกว่า ฝรั่งเศสเข้าไทยได้ใช่ไหมคะ เพราะเพื่อนจะเดินทางวันที่ 6 มกราและกักตัว 14 วัน ได้ครับ ตอนนี้เขารับทุกประเทศเลย แต่ว่าจะต้องนั่นแหละพิธีกรรมนะครับ ที่บอกว่าชาวต่างชาติต้องขอใบอนุญาตเข้าประเทศ COE ต้องซื้อประกัน ต้องจองโรงแรมกักตัว อัปโหลดตั๋วเครื่องบิน แล้วก็ก่อนขึ้นเครื่องบิน 72 ชั่วโมงก็ตรวจโควิด Fit to Fly อันสุดท้าย คุณออฟจะไปอินเดียเปิดไหมคะ ยังเลยครับ อินเดียยังไม่มีวี่แววใดๆทั้งสิ้นเลย ถ้ามีจะรีบออกข่าวเลยนะครับ ครับก็หมดแล้วนะครับ ช่วงนี้จะรีบตอบนิดนึงเพราะว่าเห็นหลายๆคนก็มีความจำเป็นนะครับ ก็ถ้ามีคำถามใดๆนะครับ ก็ถามที่ใต้วิดีโอนี้นะครับออฟก็จะมาตอบคำถามที่ใต้วิดีโอนี้แหละ ทั้งคนไทยไปต่างประเทศแล้วก็ต่างประเทศมาไทยนะครับ แต่ช่วงนี้จะมีต่างประเทศมาไทยเยอะนิดนึงนะครับ แต่ไทยไปต่างประเทศก็ยังถามได้อยู่นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังนะครับ